สมมุติถ้าความคิดของเธอมันดีจริงๆมันคงไม่จบลงที่การเป็นโรคซึมเศร้าแล้วจบลงที่การฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดของเธอมันไม่มีอะไรที่มันเชื่อได้เลยสักอย่าง สวัสดีค่ะชื่อแป้งนะคะค่ะวันนี้ก็จะขอแบ่งปันประสบการณ์การเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะแล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันมาได้ยังไงค่ะจริงๆเกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นค่ะพ่อกับแม่ก็คือรักกันดีแล้วก็เลี้ยงลูกคนนี้มาเป็นอย่างดีไม่เคยปล่อยให้ตัวเองเอ่อรู้สึกยากลำบากอยากได้อะไรก็ให้ไม่อยากทำอะไรก็ไม่ต้องทำเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของตัวเองก็คือจะไม่เคย พบเจอกับความยากลำบากเท่าไหร่ค่ะ แต่ด้วยนิสัยส่วนตัวที่เป็นคนคิดมากเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เรามีเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยถ้าหากว่ามีเพื่อนสนิทคนไหนไม่เดินกับเราหรือว่าไม่ชวนเราไปไหนเราก็จะรู้สึกน้อยใจแล้วเราก็จะปลีกตัวออกห่างจากคนรอบข้างทันทีแล้วเมื่อไหร่ที่เรามีเวลาว่างอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะชอบดูหนังเศร้าๆฟังเพลงเศร้าๆแล้วก็จินตนาการว่ามันเป็นชีวิตของเรานอกจากนี้ก็คือเป็นคนมองโลกในแง่ลบลบมากๆสมมุติว่าไปซื้อของที่ร้านค้าแห่งหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถึงคิวของเราอย่างเงี้ยแล้วคนขายขายให้คนอื่นอย่างเงี้ยเราก็จะคิดว่าไม่เอาแล้วไม่ซื้อร้านนี้อีกต่อไปแบบนี้ก็มีค่ะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือมีเพื่อนที่สนิทกันนัดกันไปเที่ยวสมมุติว่าเพื่อนให้รอสักชั่วโมงหนึ่ง ก็เลิกคบไปเลยถึงตอนนี้ก็ไม่คบเพื่อนคนนั้นเป็นแบบนี้อะค่ะชีวิต ใช้ชีวิตโดยเก็บจิตใจเนี้ยเป็นเวลามาประมาณแปดปีค่ะจนกระทั่งเรียนมหาวิทยาลัยชั้นปีที่สามค่ะตอนนั้นจำได้ว่าไปซื้อของที่ร้านค้าแห่งหนึ่งค่ะเราก็ถามเขาว่าตอนเนี้ยแป้งคนนั้นไปไหนเขาก็บอกว่าอ๋อเพื่อนของเราคนนั้นกระโดดตึกฆ่าตัวตายไปแล้วตอนนั้นที่ได้ยินคำนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ชื่อแป้งหน้าตาก็เหมือนกันอีกต่างหากเราจะต้องกระโดดตึกฆ่าตัวตายเหมือนแป้งคนนั้นแน่ๆเลยตั้งแต่ได้ยินคำพูดเนี้ยค่ะมันเริ่มที่จะใช้ชีวิตเป็นปกติไม่ได้ก็คือไปเรียนหนังสือก็ไม่ได้ทานข้าวไม่ได้ดื่มน้ำไม่ได้ตอนนั้นทำอะไรไม่ได้สักอย่างได้แต่อยู่นิ่งๆแล้วก็กลัวแล้วก็ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งเพื่อนเห็นว่าอาการไม่ไหวแล้วตอนนั้นก็เลยได้พาตัวเองอะค่ะไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแผนกจิตเวชค่ะเล่าอาการทุกอย่างให้หมอฟังหมอก็คือมองเห็นแล้วแหละว่าถ้าหากว่าปล่อยคนเนี้ยกลับบ้านคนเนี้ยคือฆ่าตัวตายแน่นอน